ไม่เอา ไม่เอา เอา กินน้ำปลาละบาด พวกออกแล้วก็มาวนสวนผักยายจังได๋ ถอยไป ถอยไป ออกมา ถอยออกมา ถอยออกมา ไม่เอา ไม่เอา เจ๋ง ไม่เอา โอ้ย จะไม่กินน้ำบ่อปลาอีก ถอย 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 ถอยออกมา โอ้ เธอนี่ไม่ไหวละ เธอนี่ไม่ไหวแล้ว เจ๋งเอ๋ย ไป ไปเข้าบ้านไป กินไหมข้าวนี่ หืม กินไหม ฮะ เอาแต่นอน เอาแต่นอนไม่ยอมกินข้าว
ยำหยังหรอ
ไม่สน ไม่สน เออ เอาไปเททิ้งเลย ไม่สน เอาไปเททิ้งเลย เคี้ยวอะไรอ่ะ คายออก คาย ก๋วยเจ๋งเอาแต่นอน บางออนเอาแต่นอน นอนทั้งวัน